ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะขออนุญาตมาเปลี่ยนเป็นคลิปนะคะ การถ่ายคลิปนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าแจงไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ตอนแรกกะว่าเอ่อเดี๋ยวขึ้นไลฟ์อาจจะมีให้เจ๊ต้อยเอ่อไลฟ์ไปกินข้าวไปกินกุ้งไปนะคะ แต่ทีนี้แจงน่าจะไม่ไหวเพราะว่าเอ่อไข้ขึ้นเอ่ออืมตัวร้อนนะคะ ก็เลยให้ให้กินยานอนไปแล้ว ก็เลยขออนุญาตเป็นการอัดคลิปแล้วกันนะคะ ให้เอ่อเจ้าของเอ่อกุ้งนะคะ เจ้าของกุ้งที่ส่งมาให้น้องต้อยกินในวันนี้นะคะ ก็คือพี่ภูเบศนะคะ ขอบคุณพี่ภูเบศมากๆเลยอ่ะน้าหมอ
จ๋า
อ่ะขอบคุณพี่ภูเบศก่อนที่ส่งกุ้งเผามาให้น้องหมอกินเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะพี่ภูเบศ
จ้ะ ๆ ขอบคุณนะคุณภูเบศร
เออขอบคุณนะที่ส่งกุ้งเผามาให้เรากิน
โอ้ขอบคุณนะที่ส่งกุ้งเผามาให้เรากิน
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ๋อโอเคกินกินอ่ะกินไปเรื่อยๆนะคะ
อืม ๆ
ก็ คือและอีกอย่างนึงคือไลฟ์สดมันอาจจะดึกไปนิดนึง เอ่อมันเลยเวลาอาหารแล้วเนาะก็เลยขออนุญาตเป็นถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแล้วก็ให้ให้เอ่อพี่ภูเบศแล้วก็ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งมาให้น้องต้อยได้รับทานกันหรือว่าให้ได้ใช้กัน เราจะใส่เราจะใช้เราจะให้เจ๊ต้อยได้ทานให้ทุกคนได้เห็นนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นเสื้อที่ที่ที่น้องต้อยใส่ก็เป็น เอฟ ซี ส่งมาให้ เราก็จะใส่เสื้อที่ทุกคนเอ่อเอามาให้น้องต้อย ใส่ให้ทุกคนได้เห็น เพราะว่าเรารู้เลยว่าคุณตั้งใจส่งมาให้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหมือนว่าจะให้คุณเห็นน้ำใจของคุณว่าเออ คุณส่งมาถึงน้องต้อยนะ ให้น้องต้อยใส่นะ คุณจะได้ดีใจนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆสำหรับน้ำใจที่มีให้กับน้องต้อยนะคะ วันนี้ก็อ่าน้าหมอน้าหมอเอาเอากุ้งฝั่งนี้ลงไปกินด้วยจ้ะเออไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่งไว้เอาลงมากินเลย
จ๋า จ้ะ ๆ ๆ จ้ะ ๆ
อืมกินเป็นระเบียบเรียบร้อยผู้ดีมากค่ะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ กินเรียบร้อยมากนะคะ ก็เลยจะขออนุญาตมาทำคลิปให้ดูนะคะ พี่ภูเบศไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์ให้พี่เห็น แต่ว่ามาทำคลิปให้พี่เห็นนะคะว่าน้องต้อยได้ทานแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เป็นยังไงน้องต้อย กุ้งเผาอร่อยไหม
<chuckles> ดี อร่อยค่ะ
อร่อย แต่วันนี้
กินไปแค่นี้ภูมิใจเลยนะ
อ๋อภูมิใจ
จ้ะ
โอ้ภูมิใจนะภูเบศเห็นไหม
ๆ
น้องต้อยเขาภูมิใจกับกุ้งของพี่ภูเบศนะเนี่ย อือหือ นะคะ จัดให้น้องต้อยเลย
เขาอยู่ตามบ้านเหรอ?
เขาอยู่ตามบ้านเขา
โอ้ดีแล้วๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โทก็ดีมากเลยเนี่ย
นะกินไปเลยนะกินไปเลย
จ้ะขอบคุณมากค่ะ โอเค
มาวันนี้เราก็จะทำการจดสถิติกันนะคะว่าน้องต้อยจะกินกุ้งได้กี่ตัวนะจ๊ะมาดูสิตอนซื้อมาก็ตัวใหญ่ดีอะย่างไปย่างมาเหลือจิ๋วหนึ่ง
อืมมีเยอะแล้วนะเนี่ย
อืมกินไปเถอะ
แล้วเธอทานหรือยังล่ะ
น้านะกินเลยจ้ะเพราะว่าเขาซื้อให้น้านะน้ากินไปเลย
เหรอ ขอบคุณมากค่ะ
อืมขอบคุณภูเบศเลย
ขอบคุณคุณภูเบศมาก
อืมดีใจไหม
เธอดีมากเลย
ดีใจนะหนึ่งสอง
จ้าจ้า
สี่หกเจ็ดอ่าตอนนี้น้องต้อยทานเจ็ดตัวนะคะเจ็ดตัวทานไปเรื่อยๆนะคะให้เห็นว่าคือคือจริงๆอ่ะจอยก็ดีใจนะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยแกทานได้เยอะจริงๆนะแต่แกแค่ไม่อ้วนเองแกทานได้นะและที่ที่ที่เราให้แกทำอย่างเงี้ยคือหนึ่งเราอยากให้แกออกแรงมือน้าหมอถ้ามันไม่ไหวน้าหมอใช้มือเลยจ้ะทิชชู่เรามี
จ้าจ้า
ใช้มือเลยจ้ะ
อืมอืม
มือเลยมือ
มือหยิบเลยเหรอ
เอามือหยิบเลยมือเปิดช่างมัน
ค่ะขอบ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เรามีน้ำเราล้างน้ำ
น้องเธอดีมาก
ใช้มือเข้าใจคำว่าใช้มือใช่ไหม
เออจ้าจ้าจ้า
เออใช้มือหยิบขึ้นมาเลย
โอเค
เออเอามือหยิบกินไปเลย
โอเคจ้า
เอออ่ะเอาส้อมออกมา
อืม จ้า
อ่ะใช้มือเลย
อืมอืม
อืมจิ้มน้ำจิ้มนี่อ่ะ
จ้า
ถ้าอยากจะจิ้มจิ้มได้เลย
เอาเอาช้อนตักได้ไหม
ได้ตามสบาย
ขอบคุณมากค่ะ
ส้อมไม่ต้องใช้ละอ่ะใช้มือเลย
จ้าจ้า โอเค
เออตรงไหนมันไม่ออกจริงๆใช้มือเด็ดไปเลยนะเพราะว่ามือล้างสะอาดมาแล้วเราอาบน้ำแล้วเผ็ดไหมน้ำจิ้มเผ็ดไหม
อืม จ้า ไม่ไม่ไม่เผ็ดหรอก
อันนี้คือเป็นเป็นน้ำจิ้มของเจ๊จุกนะคะที่ตำไว้ให้น้องต้อยเพราะว่าเผ็ดมากไม่ได้นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดน้อย
อืมเธอทานยังล่ะ
นะทานเลยนะทานเลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะถ้ามันไม่ถนัดอ่ะใช้ส้อมอ่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
คือเนื่องจากเป็นเอ่อเป็นเป็นผู้ดีเก่านะคะ <laughs> ต้องใช้ส้อมในการรับทานนะคะไม่งั้นเขี่ยไม่เข้าค่ะเออไม่สามารถใช้นิ้วเกลี่ยเหมือนเหมือนเราที่เอานิ้วเกลี่ยเข้าช้อนอย่างนี้ทำไม่ได้นะน้องต้อยทำไม่ได้นะจ๊ะโอเคโอ้โหเห็นไหมคะแกกินได้อย่างครั้งที่แล้วอ่ะที่พี่ภูเบศให้มาก็เหมือนกันแกก็กินไปสิบกว่าตัวเนาะถ้าจำไม่ผิดสิบเอ็ดหรือสิบสอง
อืม มีน้ำที่นี่เหรอ
ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
สิบเอ็ดหรือสิบสองตัวเนี่ยแหละจ้ะนะคะแล้วก็มาดูกันว่าครั้งนี้จะกินกี่ตัวจะทำลายสถิติไหม เอากุ้งเข้าไปด้วยสินะ ไม่ได้กินแต่ข้าวเปล่า
จ้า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 
นะคะ ก็จะให้แบบ เนี่ย อยากให้ทุกคนเห็นน่ะ ว่าแกกินได้นะ แกกินได้จริงๆ และแกกินเยอะด้วย แค่ไม่อ้วนเอง มันเป็น
เขาก็เห็นดีนะโม
มัน มันเป็นวาสนาของเขานะ ที่เขากินแล้วเขาไม่อ้วน เรายังอิจฉาเลยที่กินแล้วไม่อ้วน <laughs> น้าหมอเอาน้ำหนักหนูไปบ้างไหม
อืมต้องไม่ต้อง
เอาไหม ไม่ต้อง แบ่งไปสักนิดนึงก็ได้
ดีแล้วแล้ว
อ๋อ เอ่อ ส่วนข้าวที่เห็นนะคะ จะเป็นข้าว ข้าวที่ เอ่อ แม่ผัดให้ เพราะว่าจะ จะไปมีแต่กุ้งโดยที่ไม่มี ไม่มีผักไม่ได้ ยังไงก็ต้องใส่ ใส่ผัก ใส่หอมใหญ่ ใส่ผักชี ใส่อะไรสารพัดของเขา กระทงกระเทียมอะไรของเขา ใส่ไปต้องมี ต้องมีผักบ้าง แต่ว่าวันนี้ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่อะไรสีเขียวๆนะ ไม่ได้ใส่คะน้านะคะ ไม่ได้ใส่คะน้า เพราะวันนี้คะน้าที่ตลาดแถวบ้านมันมีแต่แก่ๆ มันเสี้ยนเยอะเนาะ แม่ก็เลย แม่ไม่ได้เอามาใส่ให้นะจ๊ะ โอเค ยังไง เดี๋ยวเราขออนุญาตให้ทุกคนดูว่าน้องต้อยกินแบบนี้กินจริงๆนะคะ
อืม
ได้ถึงมือถึงปากแน่นอน ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณสบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงเรา เราของคนป่วยเนาะ เราให้คนป่วยแน่ๆ เราไม่กล้าเลย เรากลัวบาปนะจ๊ะ น้าหมอถ้ามันไม่ได้จริงๆ น้าหมอใช้มือโลด ทิชชู่เรามี
จ้าจ้า
ทิชชู่เรามีเออ
โอเค
เห็นไหมคะ อันนั้นนะเห็นไหมคะ หอมหัวใหญ่แกก็กินได้
อืม
หอมหัวใหญ่ ผักเผือกแกกินได้หมดนะจ๊ะ อ่า เกลี่ยลงไปเลย แกจะเห็นไหม แกจะเป็นคนที่ระเบียบเรียบร้อยมาก ไอ้ริมริมอ่ะจะแบบเรียงเอาไว้ก่อนอ่ะ จะเรียงเอาไว้ก่อน มีอีกเยอะนะ มีอีกเยอะ
ถูกคุณทำได้ดีจ้าจ้า
นะกินเลย กินเลยเนี่ยเขี่ยลงไปไม่ต้องไปวางเรียงแล้วเห็นไหม
อืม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  จ้าจ้าจ้า
ข้าวอยู่ตรงนี้เต็มเลย
อืมอืมเธอดีจริงๆเลย
อ้าว ช้อน ช้อน อันนั้นมันส้อม
อืมอืม
เออ คือบางทีมันก็มีหลงมีลืมไปบ้างเนาะ ต้องคอยบอกแกว่าอันนี้คืออะไร นี่คืออะไรใช้ยังไง ต้องสะกิดบางทีก็ลืม เป็นวูบวูบนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ภูเบศสำหรับกุ้งเผาที่ให้น้าหมอ แล้วต้องขออภัยที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ที่ไม่ได้ไลฟ์สดในวันนี้นะ ก็เลยทำคลิปมาฝากให้ทุกคนได้เห็นกันนะ อ่ะน้าหมอเช็ด
อืมจ้า
ให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า เอ่อ เจ๊ต้อยสบายดี ไม่ได้เป็นไร แต่คนไม่สบายอ่ะคือแจงนะจ๊ะ
อืม อืม
รายนี้เจออากาศหนาวนิดหน่อยก็ ก็ไม่ค่อยไหวค่ะ ไม่ค่อยไหว อากาศเปลี่ยน มาเป็นเย็นแจงก็จะไม่ค่อยไหวนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์สดวันต่อไปนะคะ ได้เจอกันแน่นอนเรายังเจอกันได้อยู่เหมือนเดิม เจอกันจนเบื่อไปเลยค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า น้าหมอ
จ้าจ๋า
ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ดูน้าหมอกิน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยนะ ชอบไหม ชอบไหม
จะดีอร่อยดี
ชอบไหม
ชอบ
เออ อ่ะ ขอบคุณภูเบศอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณนะภูเบศ
ขอบคุณนะคุณเบสโอเค
ชอบไหม ชอบกุ้งเผาไหม
ชอบกุ้งเผากุ้งเผากุ้งเผาไหม
ไม่ใช่นะหมอชอบกุ้งเผาไหม
<laughs> ชอบค่ะ
อ๋อ ชอบนะคะ
อร่อยดี
อ๋อ อร่อยด
จ้าจ้า
ี อร่อยดี ขอบคุณนะคะ พี่ภูเบศขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ